อ่ะพี่น้องฮอดไม้เด็ดแล้วครับ มามึงพี่น้องไม้นี้ครับ ผมยิงไปละสองตัว แล้วก็ยิงมือถืออีกนะครับ มามึงพันนี้ครับ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว โอ้โหช็อตนี้พี่น้อง ไปแล้วเนาะ ไม่ต้องถามว่าหลุดพี่น้องถ้าลูกดอกลูกนี้พี่น้อง
อุ้ยมาแต่บุญ มาแต่บุญ
เอ้
ยังญาติบ่ออกยิ่งเอา
ย
ไอพี่ตกใจ
ดังปึกเอาหนึ่งพี่น้องเอ้ยนี่แหละครับ ไม้นี่ก็เป็น ไม้ที่ว่าผมเคยเขานะพี่น้อง ถ้าแอลปกตินี่ก็สิแอลยากพี่น้องมันต้องแบบเขาต้องตื้อเอาพี่น้องเอ้ย ยิ่งดอกเดียวพี่น้องดังอุกเลยครับมึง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  เดี๋ยวมาลุ่นใส่เลยครับอ้ายห้องอึกอากอึกอากมาเลยพี่น้อง เอ้ย นี่ละอ้วนตัวที่เฮายิงมาถือกอ้วน
ตัวนี้ละ ตัวนี้คืออยากได้แท้
เอ้ ย ไอ้ว่านี่เอาช็อตเด็ดช็อตนี้ให้พี่ฝากพี่น้องครับ เอฟ ซี เลยพี่น้องช็อตนี้ครับโอ้ยมีบักโล่เหรอครับตัวตัวนี้
อุ้ยผู้ดังขาวผม
แต่ว่ายังมาสุดไม้พี่น้องเดี๋ยวให้ท่านนี้เก็บแต้มนี้ก่อนพี่น้อง
ไม่
ยังมีอีกครับยังมีอีกอู้แต่ขออนุญาตมึง แต้มนี้จังๆก่อนพี่น้องครับ อาดยิ่งดังอุกเลย แน่นอนครับพานนี้ มาฐานครับมาฐานนี่
แก้มือนะครับ
เออ ขออนุญาตโหดลายครับ
มันคืออยากได้แท้เลย
มางวดก่อนผมก็ยิงขามหัวพี่น้อง
มาแบบระแวงแห้งนะ
งวดนี้เพิ่นเพิ่นสิร้อยออกเลยครับพี่น้องมันเพิ่นสิย่างย่างงวยกลับเลยมัน เห็นแต่หลังครับยิงน้ำกลนเลย อาด
โอ้ต้นมุนเด้อนี่
มุนนะครับลูกดอกนี้บ่ต้องย่านรุดพี่น้องย่านถ้าออกบ่ได้ เฮ็ดใหม่รุดดูหลายครับ อาดช็อตนี้พี่น้อง
โอ้ยบ่ขนมหอดหนัง
อาเจียวโอ้ยอ่ะน่าสิเอาออกข้างหุ่นนะครับตรงๆสิง่ายกว่าผมว่า
เอ้ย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 
ออกแล้วครับ
อ่ะออกแล้วพี่น้อง อ่ะ ช็อตช็อตนี้นะครับ
โอ้ยมันออกนะครับ
ถ้าผมถ้าผมลงไปแอวนะครับก็จะคือเก่าพี่น้องก็จะขึ้นถ้าขึ้นบ่สุดคือเก่าพี่น้องเพราะว่ามันเป็นเสียงเดิมนะพี่น้องเนาะต้องให้เสียงใหม่ๆนะครับต้องให้เสียงที่ใหม่ขึ้นมามันก็จะเร้าใจมันก็จะแปลกใหม่ขึ้นนะครับโอเปอร์เซ็นต์ที่หนูจะขึ้นมาก็หลายนะครับเอ้ยพี่น้องมามึงแต้ม โอ้ยแต้มนี่พี่น้องแต้มที่เจ็ดของพานนี้ครับ เอ้ยหมักโล่เหรอครับไปเกือบแล้วครับบักโบโล่ก็เกือบแล้วครับพี่น้อง
นี่ละมันอยากได้คัก
โอ้ยใส่นี่ เฮ้
มาแต่พุ่นเด้พูน
ย
ว่าแล้วว่ามันไปพุ่น
บ่บ่ ป้าสองตัว บ่ตัวนั้นตัวนั้นมันนี่นี่ตัวหนึ่งตัวนี้มันมาแต่ที่แรกก่อนหมู่แล้วมันมีตัวหนึ่งมาพุ่น
พ่อว่าจะ
บัวได้ตัวตัวตัวนี้ตัวตัวตัวนี้มาแต่พุ่นเด้
บ่ มันมีตัวหนึ่งอยู่นี่เลยครับ
นี่นี่บัวผมเห็นเลยนี่ผมเอาหางหางตาเนี่ยนี่นี่ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่มาอยู่นี่ปุ๊บ
บ่ อืม
มาจอดบ่ออกมามันตื่นแสงแฟด บ่ออก โจโรอยู่นี่ยังคิดว่าสิยิงบ่
อืม
เดินออกมานี่บานออกมานี่ออกมานี่ออกมานี่หาหมองออกแต่ว่าบ่เข้ามาแล้วนะหูจักแล้วเพราะว่ามันมันแจ้ง
อืม
เออก็เลยไปหันผมก็เลยตัดสินใจเลยว่าบ่มาเถอะมันต้องเลยยิงต้องยิงนะ
เห็นแต่เดียว <laughs> เห็น เห็นแต่เพิ่นง่วยออกครับเพิ่นจะของเอาเงาใหม่เหมือนเพิ่นจะไปแล้วว่าหั่น
ไปแล้ว
อื้อพูด อื้อพี่น้องพูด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 
งูทองขาว
พูดนุ่งขาวแต่งงานใหม่พี่น้อง <laughs> เอา
เออตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
อื้อใส่
ตัวต่อเก็ตต้นไหม
นุ่งขาวบ่
เมียนครับสองตัว
อ๋อปล่อยเพิ่นไปครับมื้อนี้เฮาเน้นบักเอฟครับมื้อนี้เอ้ยแน่นอนยกโปแล้วโอ้ยสำหรับ
ไล่กัดกัน
เอฟ ซี พี่น้องแต้มนี้ แน่นอนครับเอ้ยผ่านนี้ครับผ่านนี้
เข้ามาคือบ่ได้วะ
เอาอีก <laughs> เฮายิงบ่ถึก
ยิงจะได้ดอกพุ่นลูกดอกซักอยู่ต้นไม้พุ่น
หมายนี่นะครับยิงขามหัวด้องเอาเลยพี่น้องอ่ะเดี๋ยว จะไปมึงอีกหมายนึงครับเสือกมันไปอีกเลยพี่น้องนู้นมีสองขั้วครับ มามึงพี่น้องหมายนี้ผ่านนี้เอาได้ทั้งสองขั้วครับ ลองเสียงผ่านนี้ครับ ไป